สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่น ROV นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง WCB นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเป็น EP ที่ 2 แล้วครับพี่ก็จะมาไต่แรงอีกนะครับ เดี๋ยวเรา การที่ไม่เสียเวลานะครับเราไปดูในเกมกันเลยครับว่ามันจะโหดมันจะมันมันจะฮาขนาดไหนครับไปดู
แล้วก็นอนกลางวันพี่
โอเค
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
นอนอ่ะ
เมตัวนี้
ฮะ เดี๋ยว
ให้เห็นชื่อว่าจัดได้เลยนะ
ไม่ได้หรอก
Can you accept such power?
ไม่ได้ มาได้เหรอ สุดยอดอ่ะ เทียบป่ามันจะวิ่งเอาเวทพี่ผมขอทัน
โอ้โห เรียบร้อยจังหวะนี้
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเทียวเทียว
เดินกดไว้เฮ้ย
วันนี้ไม่โดน
เฮ้ย โอ้โหมีอันติก็ไม่บอกสี่แล้วนี่ว่ะ
An ally has been
ดักดักดักสี่ดักนะ
ฟ้าหนึ่งตัว ก็เอาฟ้าพี่เชื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามาล็อกขาผมแล้ว จิ้มผมคุณจิ้มผมคุณจิ้มผมคุณจิ้มผม
ไม่ได้หรอก ไม่ได้ฟ้ามัน
พี่วิ่งเลย
ได้
ไม่ได้เดียวเลยสองวิ
ยกขา โอ้ยพี่
เอาเลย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 เฮ้ยเรียบร้อยหลังเข้านะหลังเข้านะ
เป้าอะไรโซโล่เลย เป้า
หลังเข้าหลังเข้า
อา
เฮ้ยมันแทงมันแทงแทงหลังแทงจืด เฮ้ยเปิดอันติแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยโดนอันติ โอ้โหนิดเดียว
ไม่ออกกันสักทีเลยโอ้ตายห่าแต่ได้เปรียบเราทีเดียว
ตายกันหมด
เสียหมดเลยทีนี้
นิดเดียวนิดเดียวสวยแล้ว
ไม่ยอมบอกกัน
ลงไปทำเวฟก่อนใจเย็น เดี๋ยวเอามังกรอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยลงไป
พี่ระวังมาถอยเถอะ ทำ
ไอ้ทำไมเยอะจังวะกลาง ทำไว้ไปเลยก็ได้
มันตายเหรอเมื่อกี้
น้องรอนมีอันติเหรอ
ตีไม่เข้าเลยวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมมีพี่แต่ไม่มีฟิก
ไม่เป็นไร มันแอบอยู่ตรงป่านะ
แต่เราพี่มาเอาล่าง
Even though Edris is gone,
รอนมีอันติไหม
เอาล่าง
I can still hear him.
สวย โอ้ยยิงฟรี
ล่างเราโหดด้วยพี่ ล่างเรา
หมดเลยหมดเลยหมด
สวย
โอเคพี่ ฟิกนะใคร
สายนะเนี่ยสายนะเนี่ยสายนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ถ่ายนะแค่นี้มาละ
สลับเลยนะ
อยู่นี่แล้วมันนี่แล้วอะไร
เอามังกรนะมังกรนะเดี๋ยวพี่เอามังกรให้ สวย
สมาธิ ดีเราดัก
ชัวร์เราชัวร์
เกียร์เลยวะ
I fix what I see.
เกิน
โอ้ ป่าขึ้นบนมา ตี dark ได้นะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาตี dark ได้พี่กำลังลงไปโซน dark
ไปได้ก่อนเอาเลย
นี่พี่กดพนิทานน้องชาย
Has
พี่โอ้
สวย
ล็อกสามโคตรสวย
awakened again.
จัด
สวยพี่กดอันทีทัน
ตัวเมื่อกี้
พี่กดอันทีทันจังหวะนี้
สวยไหมอ่ะ
ถ้ากดอันทีไม่ทันอะตาย
เจมิน่า
มีคนละสี่ตัวเมื่อกี้
มันจะแจ๊นะมันจะแจ๊ไปหนึ่งทีรอมันแจ๊นะ
มันแจ๊ะมันแจ๊ะกด
โอ้มัน
ที่กูดัก ยกโหดยกโหด
โหยกที น็อตดึงมาดิน็อตดึงมาดิ สวย
แล้วถอยให้
สวย จังหวะนี้จังหวะนี้ ตาย
พี่ตายพี่ไทยไปพี่ไทยไป
โอ้
เห็นแล้วจับก่อนกูนาทีไม่ทัน
เฮ้ยจังหวะนี้
เมื่อกี้เกือบ
โอ้โหมันจับขาไว้ โอ้โหอีกทีนึง โอ้โหแม่งเอ้ยกำลังจะลอยวันนี้บอกเลย
ไม่รำคาญสมองไอ้เหี้ย
นิดเดียว มาแล้ว
คือเมื่อกี้ผมยืนต่อยกับ ล็อกซี่อยู่ จากร้านเลย
Has
ไอ้ไว
มันจับยังอ่ะ
awakened again.
ยังพี่ยัง
ยังไม่จับใช่ไหม เดี๋ยว แต่ยังเก่งอยู่ต้องบอกอย่างนี้
แต่ยังเก่ง
เรื่องเลือดตีไม่ตายเขาบอก มันไม่เด้งได้ไง มันไม่มีตัดเลือด
The most beautiful sight is a world without war.
มีแล้วพี่มันมีตัวนี้มีตัดเลือดพี่บอนนี่
เออ รอน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่น้องรอนน้องเล่นเขาไม่มันไม่ค่อยออกตัดเลือดแต่ละ นี่ไม่คุ้มเขาบอก
โอ้ย
รวมเลย
The creature has awakened again.
รวมได้เลย
เจอเลยมาเจอเลยมาถอยมัน
จังว่า
มันระวังมันฟิกจับนะ
ตายแล้ว
ไอ้น็อตไปไหนวะ น็อตไปไหนวะ น็อต
แทงสอง
น็อตอยู่นี่น็อตอย่าไปเคลียร์เคฟน็อต
ตัว
น็อต สายระเบิด จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะจะหล่อจังหวะนี้บอกเลย มันจับขานิดเดียวเองนะเมื่อกี้โอ้ สูงมาก
The creature has awakened
แบบนิดนึง
มันโซนแบบใจขาดดิ้นจริงๆ
again.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตายแล้วพี่
โซน
พี่กด
เออพี่กดผิดขอโทษว่าจะปล่อยตรงฝั่งแครี่ ลืมดูว่าปล่อยบนไปแล้วรอบหนึ่งหรือเปล่า โอ้โห
เกลียดจัดเลย ยาเรา
โหน็อตเอ้ย โอ้โหอย่างเดือดเดือดจัดบอกเลยอ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อน
พยายามมันไม่ได้เอา
นะ
โอ้โหพี่น็อตโดนไขโหด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แรงที่หาย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
พยา13,000แบงค์
เป็นเรื่องปกติมันเลยเกมแล้ว
Is a world without war.
เดี๋ยวรอให้น็อตเดินเปิดป่าให้ จำเลย
It's what I see.
ต้องอยู่ในมันต้องรอด
ไปเลยคนเดียวอ่ะ ทำไมแล้ว
เจอพี่ฮายาตัวเดียวพี่
โอ้โหพี่เปิดตีแบบ น็อตมาฝั่งนี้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  น็อตฝั่งนี้น็อต กูต้องการมึงน็อตเพื่อน มึงคือเพื่อนที่รู้ใจกูมึงมาเดินเช็คป่ากูหน่อย เพื่อน ปล่อยฝั่งนั้นเลยปล่อยฝั่งนั้นไม่ต้องไปฝั่งนั้น โซนดักโซนให้หน่อยตีดัก
ห้าม
เอาดิดึงไว้ดิ แทงก็ได้น็อตแทงก็เอาจังหวะนี้ดึงมาโอ้โหว้าวอีก
เดี๋ยวจะต้องตีคลิปดึงมาก่อนเร็วมาไฟก่อน ฟังเรือมาด้านขวา
อะไรบ้าง อะไรบ้างเนี่ย
เอาดิ
เรียบร้อย
สวย
ล็อกขาไปปั่นไม่ผิด
สองคิวจบเลยก็ได้มั้งเนี่ยจบได้ไหม ดูคิวกลางก่อน
บนเข้าแล้วน่ะ
ไม่ได้อะน็อตเดี๋ยวเอาดาก่อนตีดาก่อน
โดนให้โดนตีเลยตีเลย
ตี
ปวดโอ้ย
The creature has a
อุ้ยมีผัด
The most beautiful sight is a world without war.
เปิดตีใส่เลยวันนี้
ไปไหนรอด
โอ้ยังหล่อบอกเลยเกมเนี้ย หัวระดับหัวคิวมาเองอ่ะโคตรตึงอะบอกเลยครับ ดูไปดิ ระดับหัวคิวมาเองอ่ะ
คิวทำให้นั้น
เอ้ย โอ้โหสับของไม่ทันจังหวะนี้
Forgive me.
แรกเป็นไม่รอด
It's not time.
พี่ขอตัดเลื่อนหน่อยได้ไหมใครก็ได้จังหวะนี้ออกให้พี่หน่อย
I have unfinished business.
ทาชิก็ได้นะเข้าไฟเผื่อเปิดไฟอะไรเงี้ย ถ้าพลาดกลางแตกนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถ้าพลาดกลาง เทสเลยนะเนี่ย มันเปิดตีแล้ว
Can you accept such power?
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
<laughs>
เราถอยไหมถอยไหม
ยิงฟรียิงฟรีจังหวะนี้ จังหวะหล่อแล้วจังหวะนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยจังหวะนี้
สุด จะลงเดี๋ยวเรา
เป็นไงจังหวะนี้โคตรหล่ออยู่เลย โคตรหล่อว่ะเลย
Your team has destroyed a tower.
แรงเลย
อ้าว
ที่แรกว่าจะไม่พลิกเลย
อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ
กดหลุดพลิกเฉยเลย
หน้าเวิร์กเลยไหมน้องรอนน้องรอนมาดิน้องรอนมาดิ
อะไรพี่ดูคลิป
I fix what I see.
จบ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 ไม่ต้องรอแล้ว จบเลยจบเลย
โอ้โหนะพี่
Vincent, we can't live side by side. Our temperaments are incompatible. You must admit that.
ไหวพี่แข็งทูบอกเลยระดับหัวคิวตัวเองด้วย
Round two.
เรากำลังสับสน
ตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
แต่เขาอ่านอนาคตได้ เหมือนแกจะมาหลังแล้วเขาบักให้วาเลยแบบ วาแบบฟิกเกอร์ไปแล้วอ่ะ ร่างกายไปแล้วอ่ะ
กลายไปแล้วแต่พี่เดียไม่มาบังก่อน
เกมแบบว่า
เดี๋ยววิดีโอให้เดี๋ยววิดีโอให้มา
จะเอาแครี่กูเหรอครับผมไปก่อน
ว่า
มาแล้วมาแล้ว เอาแทงมันได้แทงมันได้น้องมาแทงมันได้แทงได้ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้
เดินดูดเลย
สตาร์ทให้สตาร์ทให้สตาร์ทให้ สวย
ตีโร่ลงนะพี่ตีโร่ลง
คนเลยนะคนเลยนะ อ้าว
ตีแล้ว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 
สวย
มัน
อะไรครับจังหวะนี้ยิงหลุดเฉยเลย
โทษด้วย
นอนมึงถอยหลัง มึงถอยหลังไกลๆเดี๋ยวกูจะฟิกยกมัน
Has been defeated.
โอ้โหไม่ฟิกเกอร์ออกสองตัว ตัวจับแล้วจับแล้วมันจับแล้วจับแล้ว
ล็อกด้วย
ให้มันตายสวย
ถูกโจมตี
โอ้โหสวย
จัดการ
เอาคนละเป็นตัวก่อนไว้
ตีก่อน
Your team has destroyed a
เป้าหมายชัดเจนเกิน
เดี๋ยวพี่เปิดให้พี่เปิดให้พี่เปิดให้ เปิดให้ เอาแทงได้เอาแทงได้
ถูกโจมตี
พี่กดก่อนให้โอ้โห
ไม่รู้ว่ามันจับ
บอกถึงแบบว่าเพื่อนเพื่อนรักเลยจังหวะนี้บอกเลย
โอ้ย
An ally has been
อับพอดีไม่ทำอะไรไม่ได้
ร้อนตายเนี่ย
ผมแทง พี่ผมแทงไอ้นี่ให้ไม่ได้นะ
สวยจังหวะนี้พี่ฟิกออกมาเลยจังหวะนี้สวยมาก
แทงอารามหรอก
ว่าง
เต็ม
เขาได้น้องรอน
เออขี้เกียจ
ถูกไหม
อ๋อ
โอ้โห
จิ้ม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 แล้วจังหวะนี้จิ้ม
พี่กดก่อนให้พี่กดก่อนให้
จังหวะ
พี่กดก่อนให้นิดเดียว พี่ทันให้
จังหวะนี้ ไม่หยุดนะครับ
อื้อหือ
เรายังไงครับ
สตันให้สวย เอามันน้องรอนเอากอมันเอามันไม่ทันแล้ววะ
อันนี้พี่ถอย พันบาท
อีกแล้ว
กดก่อนให้ กูกดก่อนให้กูกดเอาให้โอ้โหแม่งจังหวะนี้แม่งกูโคตรเสียวเลย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าไปกลัว อาราม
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว หลังเข้า หลังเข้าหลังเข้าเดี๋ยวกันเฮลี่ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวกันเฮลี่ก่อน
ไป
น็อต กูกันให้อยู่ กูกันให้อยู่
จะรอดอยู่แล้วกัน
กูกันให้อยู่นะกูกันให้อยู่ น้องรอนพี่ปิดหลังให้ พี่ปิดหลังให้ โอ้พี่ถ่ายออกแล้ว มันตีฟรีอยู่อะ โอ้โหแม่งนิดเดียว
เทพเดี๋ยว
บางมีเราจะบอกเว้ยกูโดนฟิกตีโดนคีปตีตายจบไปเกี้ย
พี่ถ่ายออกให้เดี๋ยวพี่กันให้โอ้มันเคลียร์เวฟเร็วมากถอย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 เอาดัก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 ดีกว่าเอาดักเลย ตีเลยเดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้ ไปตีเลยเดี๋ยวโซนให้
กาลีนะพี่ระวัง
ตีก่อน
หมอ
เพื่อนอาราม อาราม
ไหน
ว่าฝั่งนี้นะกูกดต่อให้ บอกแล้วแทงจริงใจมันต้อง WCB เท่านั้น
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่มันต้องหัวกิวแทงให้อย่างเดียว ถ้าพี่ฟิกเข้าไปจะตายไหมวะเนี่ยเดี๋ยวให้ป้อมแตกก่อนยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
ทำอะไรนะ
เออถอยก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ได้เนี่ยพี่ได้เนี่ยเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
<laughs>
ไอ้พี่ตัดออกแล้ว เออเอาไว้เอานี่
ใครตี มีคนตีไม่ยั้งมือเลยเมื่อกี้
ยังอะไรเมื่อกี้
ไม่คิดว่ามันจะล็อกไง
มันจับไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอเลเนียลโอ้โห
ไป
เม็ดตัวเดียว
บ้านก่อน
เจ็บเลย
ตัวนี้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
โอเค จังหวะนี้โคตรเจ๋งถ้าซับตีทีต้องหัวคิวมาซับเองนะ WCB พี่ต้องมาซับเอง